สวัสดีค่ะ วันนี้นินจะชวนทุกคนมาทำขนมไข่หงส์นะคะ วิธีการทำขนมไข่หงส์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเริ่มทำที่ตัวแป้งค่ะ จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะ ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย นวดให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะคะ นวดจนตัวแป้งเป็นเนื้อเนียนนะคะ จับตัวเป็นก้อน เท่านี้เราก็สามารถพักทิ้งไว้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปทำส่วนของไส้กันต่อนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่ถั่วเขียวซีกที่เรานึ่งเอาไว้แล้ว ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ กระเทียมโขลกนะคะ และสุดท้ายก็คือโรยด้วยพริกไทยเล็กน้อยนะคะ หากท่านใดชอบทานตัวพริกไทยนะคะ ชอบกลิ่นของพริกไทย สามารถใส่เติมลงไปได้อีกค่ะ แล้วก็ทำการผัดนะคะ ให้ตัวน้ำตาลทรายละลายค่ะ และทำการกดถั่วเขียวซีกของเราด้วยนะคะ เนื้อถั่วจะได้แหลกค่ะ แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนื้อก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สามารถยกขึ้นมาพักให้เขาเย็นค่ะ แล้วก็ทำการปั้นได้เลย หยิบไส้ขึ้นมานะคะ ปั้นตามขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ เดี๋ยวนินจะปั้นอยู่ที่ขนาด 10 กรัมนะคะ ปั้นเลยค่ะ ปั้นจนหมดนี่เลยนะคะ ปั้นจนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการปั้นแป้งกันต่อเลยค่ะ ตัวแป้งนะคะก็จะเป็นเนื้อแป้งที่นุ่มนะคะ ปั้นขนาดอยู่ที่ 15 กรัมค่ะ กดแบๆเขาหน่อยนะคะ แล้วก็นำไส้มาใส่ตรงกลางได้เลยค่ะ ทำการห่อนะคะ ระวังค่ะ อย่าให้ไส้แตกนะคะ คลึงๆเขาค่ะ ไม่ต้องกลมมากก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเวลาทอดเขาก็จะกลมเองนะคะ ค่ะ ปั้นจนหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ปั้นจนครบแล้วนะคะ ไปทำการทอดได้เลยค่ะ ไฟนินก็ได้ตั้งเอาไว้แล้วนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ นำลงไปทอดได้เลยนะคะ พอขนมเขาเริ่มลอยขึ้นมานะคะ เราก็ทำการเขี่ยได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เขาติดกันนะคะ ใช้ตะเกียบหรือไม้ก็ได้ค่ะ คอยคนเขาพลิกด้านนะคะ ขนมจะได้สีสวยเสมอเท่ากันทุกลูกนะคะ พอเหลืองประมาณนี้ค่ะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะทำน้ำตาลเคลือบกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายกับเกลือลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ คนให้ตัวน้ำตาลทรายละลาย พอคนมาได้สักพักนะคะ น้ำตาลทรายของเราจะเกิดเป็นฟองเล็กๆอย่างนี้นะคะ ปิดเตาค่ะ แล้วรีบนำขนมลงไปคลุกได้เลยนะคะ โรยด้วยต้นหอมเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกให้จนตัวน้ำตาลทรายของเราแห้งนะคะ แห้งเกาะตัวที่ขนมเลยค่ะ คลุกแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอเป็นเกล็ดน้ำตาลเล็กๆอย่างนี้แล้วนะคะ ก็พร้อมทานแล้วค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ตัวแป้งขนมของเราก็จะนุ่มๆแบบนี้นะคะ เวลากัดก็จะได้ไส้ประมาณนี้เลยค่ะ แน่นๆเลยค่ะ ตัวไส้นะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ